ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกูตาไทโอนพลัสตราเฟรบิส มือใหม่ใช้ง่าย ผิวดูฉ่ำวาวภายใน ยี่สิบ นาที เซต ที ยู Soft Ice Cream Modeling Mask คุณเองก็มีสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของรายการได้ทุกตอน ร่วมสนุกและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอม เซเลบ ดอท คอม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ กลิ่นหอมสะอาดที่รู้สึกได้จากผิว จุดเริ่มต้นของกลิ่นหอมพอลเมดิสัน
ขอบคุณค่ะแปดร้อยห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณอยากบอกอะไรกับแฟนคลับแล้วช่วยซื้อนาทีนาทีสุดท้าย
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยตลอด
อันนี้คือของที่พรีเมียมนะคะแต่มาทำราคาเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นทำราคาเฉพาะที่พวกเรารวมตัวอยู่ตรงนี้เท่านั้นหมายความว่าถ้าปิดจากไลฟ์นี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ
ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย
เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ยังไงก็
อีกสิบห้าวิ
ขอบคุณน้อง
ดรแอลเซียนะคะมาจากเกาหลีนะคะเป็น cushion ที่ทำให้แบบหน้าชุ่มชื้นด้วยแล้วก็มีความ glow แบบนี้ด้วยนะ
แล้วราคาย้ำเลยนะฮะเจ็ดร้อยแปดบาทนะฮะเราลดแล้วจากราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทลดไปแล้ว สามสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาดับไฟ ขอบคุณมากครับขายครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตัดไฟตัดน้ำตัดทุกอย่างไม่ให้ขายอะไรแล้วหลังจากนี้ไปมาดูกันครับว่าพวกคุณทำได้ดีขนาดไหน
พี่วิลลี่
ครับ
หนูพูดพูดเลยว่าหนูเหนื่อยมาก
เหนื่อยเพราะเราขายด้วยกันเป็นทีมหรือหนูเหนื่อยคนเดียว
หนูเหนื่อยคนเดียว
เอาเดี๋ยวคนเดียวเอาแขกแขกก็ต้องพูดได้ว่าพี่วิลลี่
ครับ
หนูบอกเลยว่าหนูเหนื่อยมาก
เออ
หนูเหนื่อยรองจากจียอนนะคะ
เออ
แต่คนที่สบายที่สุด
ใครครับ
คือ
อีแจ็ค
ใช่
คือผมเนี่ย
เพราะอะไร
เพิ่งจะเริ่มขายสามนาที
คือผมฟังอาจารย์ทั้งสองท่านครับถูกไหมฮะสองคนนี้ไม่ยอมออกมาฟังอาจารย์ผมเป็นคนเดียวที่ออกมาฟังอาจารย์เพราะเขาคืออาจารย์เขาให้ความรู้พวกเรา
คุณฟังสี่สิบเจ็ดนาทีเลยเหรอคะ
คือไม่ได้ฟังสี่สิบนาทีครับแต่ผมฟังแค่ประโยคนึงแล้วผมคิดได้เลยว่า
ว่า
อย่าขายเยอะเดี๋ยวช้ำ
โอ้
เพราะว่าคนการตลาดเนี่ยคือการตลาดพวกคุณไปพูดโพ่งพางเยอะเนี่ยคนเบื่อฮะ
คนเบื่อ
มาทีเดียวเลยมาซื้อเถอะจ้ะถ้าคุณไม่ซื้อผมจะโทรตามแม่ผมมาซื้อแล้ว
เออ
แล้วผมโทรหาแม่
แล้วเป็นไง
แม่บอก
แม่ต้องแม่บอกว่าซื้อทำไมเปลืองตังค์
ยอดก็ไม่ยังไม่ได้จากแม่นะ
ไม่ได้แต่ประเด็นคือมันมันติดตรงที่ว่าเราอ่ะเป็นเป็นพวกอ่าศิลปินที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบขี้เล่นอ่ะ ขี้เล่นไปนิดนึงอย่างที่อาจารย์บอกมันไม่มีใครเชื่อถือไง
อ่ะไม่แน่ไม่แน่คอมเมนต์สักนิดนึงครับเฮียซ้งก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ performance ของเขา
นี่ทำอะไร นี่ทำอะไร สิ่งที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยหน้าน้อยลงครับแปลว่าแย่งกันพูดน้อยลง นะฮะแย่งกันพูดน้อยลงครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราอะพูดเร็วเราอะเร่งพูด จนกระทั่งฟังลำบาก เพราะฉะนั้นครั้งนี้ค่อยๆพูดใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าทีมสองทำได้ดี
เพราะว่าเรากระหายที่หนึ่งตลอดอยากได้เพราะว่าเราอะกลับมาแล้ว เงียบๆมาแต่เราอะจะมาฟาด อี พี หลังๆ
ทีมหนึ่งเนี่ย จาก กลัวชนะกลายเป็นกลัวแพ้ ทีมหนึ่งเนี่ยเสียโมเมนตัมของคนที่เคยชนะ เป็นทีมที่รู้สึกเสียความมั่นใจไปแล้ว ขายเหมือนแบบมีความกลัวอยู่ในใจ
นิดนึง อี พี ที่แล้วอะเกือบตกรอบใช่ปะก็เลยทำให้เราดูแบบไลฟ์แบบ oversell คือก็ให้ยอมรับตรงๆก็คือสำหรับเบลนะ กลัว
รู้สึกว่าความตั้งใจความมั่นใจยังคงเท่าเดิมและก็ยังมีความตั้งใจว่า เราจะต้องทำให้ได้ให้กลับมาชนะ
ทีมที่ห้า พอเห็นแล้วอ่ะ มันเดจาวูไปเทปสองที่เราปาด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  นะอันนั้นก็ยังเป็นเรื่องเดิมครับในการเลือกสินค้าแล้วทำ demo กับสินค้าตัวนี้ ยังไม่ชัดเจนมากพอ
มิวกี้หันไปเห็นตอนที่ ทุกคนทาครีมลงไปที่ชิโร่มิวกี้โมโหมาก พอรู้สึกว่าประโยคนี้เราพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นว่าอย่าทำสินค้าเหมือนเป็นของเล่น
มาที่ดีอ่ะมันมาที่คลินิกเลย
คลินิก
ที่เขาล้อเป็นแผ่น
เบอร์มี่เบิร์มเป็นยังไงบ้างอันนี้ได้หรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่า
ทำมาก
วิธีทาถูกต้องหรือเปล่า
จริงๆมันน่าจะควรที่จะนอนทา อ่าแต่อันนี้เรามานั่งทาพอนั่งทาปุ๊บมันน้ำหนักมันย้อยมันก็ตก
แต่ผมไม่ได้เล่น ผมตั้งใจตั้งใจทาจริงๆไม่ได้เล่น
จริงๆมันสามารถทำได้โดยการที่ใช้ bubble ก็ได้เป็นคนทำทำให้มันสวยงามอะค่ะให้สินค้ามันดูมีมูลค่าไม่ใช่ทำสินค้าเหมือน ของเล่น
พี่บับเบิ้ลไม่ยอมหน้าสด ให้ตายก็ไม่ยอมหน้าสด
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราเป็นแบบแมส
ไม่ติดแต่ถ้าจะเห็นความชัดเจนคือมันต้องล้างแต่ว่าความแตกต่างอาจจะไม่เห็นชัดเหมือนผู้ชายที่ผิวมันคนละแบบกันอย่างบับเบิ้ลเนี่ยเมื่อคืนมันก็มาร์กหน้ามาอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
คือพี่บับเบิ้ล พี่บับเบิ้ลไม่เต็มที่ในทุก way ในไลน์หลังบ้านพี่บับเบิ้ลก็จะบอกว่า คอยแบบเนี่ยอันนี้ให้คนนี้ทำได้ไหมอันนี้คนนี้ทำทุกคนทำหมดเลยยกเว้นตัวเองไอเดียเยอะแต่ไม่ทำ ขายของไม่เช็ดหน้า ไม่รอไม่หน้าสดคอนเทนต์ก็มีอันเดียว อ่าอย่างเงี้ย เหมือนเล่นเวง่ายๆ มีทีมอยู่ไม่เป็นไรไปด้วยกัน
มิวกี้ยังไม่ได้มองเห็นความเป็นทีมเวิร์คของทีมเรียวตะมากนักใน mission นี้ค่ะ
สองสามทีมพอใช่ไหมครับ
พอครับ CELEB อะปล่อยเขาไว้เถอะครับให้ ให้เขาอยู่ในโลกของเขาด้วยความ
ส่วนรัศมีแขเนี่ยครั้งหน้าอย่ามาอีก
อุ้ยตายแล้วทำไมอะมิวกี้
เปล่าค่ะไม่มีอะไรก็
พูดอย่างนี้ไม่หาสามีใหม่ให้นะคะ
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยค่ะ
ฮะ
จะเลิกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฉันจะเลิกแล้วค่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่เลิก ฉันเลยทำอะไรไม่ได้
เนี่ยแล้วแล้วเด็กก็ไม่เคารพแล้วมึงไปพูดเรื่อง ไม่ได้
เอาละครับเราได้รวบรวมผลการขายของพวกคุณทุกทุกทีมมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติครับเราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับว่าทีม CELEB ของเราทำยอดขายที่เท่าไหร่ ถ้าทีมไหนที่ทำยอดขายมากกว่าทีม CELEB ของเราก็รับเหนาะๆไปนะครับ สามหมื่น บาทถ้ามีมากกว่าหนึ่งทีมก็ไปหารกันเองเลย และทีม CELEB ของเรา ทำยอดขายเป็นอันดับที่
ยี่สิบล้าน
เฮ้ย
ยี่สิบล้าน
แม่กูสองชุดอะ
ยี่สิบล้านอย่างต่ำเช็คมาละ
ขึ้นตรงไหนอะขึ้นจอปะ
มาแล้วครับ โอ้โห ทีม CELEB ของเรานะครับลำดับที่สี่
ความภูมิใจ
เพราะฉะนั้น ดีใจกันทั่วหน้าเลยทั้งสามทีมนะครับรับไปทีมละ หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห
รายการอื่นเห็นปุ๊บใช่ไหมก็รู้แล้วว่าไม่ต้องมาจ้างพวกเราแล้ว
ชัดเจน
ชัดเจน
ไม่ต้องจ้างไปขายของอะไรอีกแล้ว
ขายไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ย
ขายได้
ขายได้
ในหนึ่งชั่วโมงคุณได้กับหมื่นนี่ถือว่าเก่งมากแล้วคราวนี้ก็กลับมาถึงผู้แข่งขันของเราทั้งสามทีมที่เหลืออยู่นี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรากำลังตามหาทีมที่มียอดขายสูงสุด และก็มีทีมที่มียอดขายต่ำสุด ผมจะประกาศจากทีมที่มียอดขายสูงสุดก่อนเลย และทีมที่มียอดขายสูงสุดคือ I am
I am Celeb.